CAPTAIN ROME ครับ ก็นะครับในช่อง Facebook เกี่ยวกับอาหารของผมนะครับ ก็วันนี้ก็มาที่ตลาดทางรถไฟนะครับร่มหุบ ก็มี ร้านอาหารก๋วยจั๊บนะครับที่14 บาทของเจ๊เปิ้ลนะครับร่มหุบมาชิมกันดูว่าอร่อย นะครับ แล้วก็ราคาถูกจริงไหมนะครับ ครับผมเนี่ยครับร้านเจ๊เปิ้ลนะครับ ตลาดร่มหุบครับผม นะครับ14 บาทนะครับ ก็อยู่ติดกับทางรถไฟนะครับ ร่มหุบนะครับสมุทรสงคราม ครับหน้าตาก๋วยจั๊บมาแล้วครับ ครับก็นะครับมาลองชิม รสชาติกันดูนะครับผมนี่ครับ นะครับก๋วยจั๊บนะครับ เดี๋ยวมีเครื่องเคียงครับมีเติมนะครับถั่วงอก ครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับว่า อร่อยแค่ไหน นะครับเยอะอยู่นะครับ ไข่ครึ่งใบนะครับ ครับ โอเคครับ น้ำเข้มข้นครับ เลือดครับเลือดหมูเลือดหมู ครับเลือดหมูสดใหม่ครับ พอดีเดินผ่านมาครับก็เห็น น่าสนใจเลยแวะทานดู ครับไข่ครึ่งใบ ตามสไตล์ผมครับ ผมชอบกินนะครับชอบเที่ยว เราเจออะไรที่มันน่าสนใจก็แชร์บอกนะครับพิกัดเพื่อนฝูงนะครับ ก็ร้านเจ๊เปิ้ลนะครับอยู่ตรง ใกล้ติดกันเลยครับกับทางรถไฟสายร่มหุบนะครับเดินตลาดมาจะเห็นแต่ทางออกไปก็ เป็นทางเข้าวัดเพชรสมุทรนะครับ เราจะมองเห็นทางเข้าวัดเพชรสมุทรนะครับพ่อบ้านแหลม ปล่อยครับ หมดละ ครับผม เที่ยง ครับ จางนะครับโอเครสชาติเข้มข้นครับ อันนี้ก็ถึง วาระ คือการเรียกเก็บเงินนะชำระ ค่าอาหารกัน ไม่แพงครับชามละ14 บาท นะครับผมอร่อยอิ่มนะครับ ร้านเจเปิ้ลนะครับก๋วยจั๊บ ก็ นะครับอยู่ติดกับทางรถไฟร่มหุบครับสวัสดีครับคลิปนี้